สวัสดีครับทุกคน ยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหม สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลนะครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอลเจอหน้ากันแล้วก็อย่าลืมนะครับดึงไลค์ดึงแชร์ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ <coughs> กองแช่งไม่ทำงานครับเมื่อคืนนี้โอ้โห ตื่นเช้ามาเลื่อนไปดู live score ใช้วิธีลุ้นสกอร์แบบนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเบรนท์ฟอร์ด ตุ๊ดโอ้โห ตอนเห็นสกอร์ของแมนซิ1ลูกเนี่ยผมแอบคิดในใจว่าเสมอก็ยังดีวะ พอเลื่อนหมดแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าแมนซิตี้1เบรนท์ฟอร์ด0ประตูชัยของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นาทีที่71ก็คล้ายๆกับวันที่เบรนท์ฟอร์ดแพ้ลิเวอร์พูลนะครับมันมีจังหวะ หลายจังหวะที่แนวรับผิดพลาดกันเองลื่นบ้างสกัดพลาดเตะวืดอะไรอย่างเงี้ยมันก็โดนลงโทษเจอกับทีมระดับนี้โดนอยู่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เหมือนกัน กองหลังตัวสุดท้ายก็ <laughs> คือผมมองได้สองอย่างคือเขา บอลมันมาเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่า เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ จะถึงบอลก่อนหรือเปล่าถ้าจังหวะ นี้กองหลังเก่งๆแล้วอ่านจังหวะนะ ผมว่าอย่างน้อยที่สุดก็ตัดฟาวล์ได้ก่อนอ่ะอย่างมากก็โดนใบเหลืองตรงกลางสนามไป นะครับถ้าเข้าช้าเข้าไม่ถึงบอลนะคือมันต้องชิงเล่นแต่กลายเป็นว่าเกมกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดตัวสุดท้ายเมื่อคืนไม่กล้าเข้า พอไม่กล้าเข้าจะไปถอยหลังเพื่อไป ตั้งรับกลายเป็นว่าตัวเองเสียหลักพอเสียหลักปุ๊บก็เพื่อนก็มาซ้อนไม่ทันฮาแลนด์ก็ยาวซัดผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไป ก็เป็นประตู เพียงลูกเดียวนะครับของเจ้าบ้านเรือใบสีฟ้าเก็บเพิ่มได้อีก3แต้มเป็น50เท่าไหร่56นะครับลิเวอร์พูล57แมนซี56อาร์เซนอล55ด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน55 56 57นะครับส่วนคืนนี้ 2:30 ครับหงแดงเปิดแอนฟิลด์เจอกับลูตัน คือดูจากโปรแกรมเนี่ยอาจจะไม่หนักนะครับอาจจะไม่หนักแต่ถ้าใครจำเกมเล็กแรกที่บ้านของลูตันได้นะครับช่วงนั้นฟอร์มลิเวอร์พูลก็ยังไม่ดี นะครับช่วงต้นฤดูกาลยังแกว่งก็ไปหลุดเสมอซะ จะเสมอแบบหน้าแพ้ก็ว่าได้ในเกมนั้นแต่ก็เอาตัวรอดมาได้คนยิง ตีเสมอเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าใช่หลุยส์ดีอาร์สหรือเปล่านะในเกมที่เสมอกับลูตันนัดแรก คืนนี้เนี่ยปัญหาของลิเวอร์พูลไม่ใช่ฟอร์มการเล่นแต่มันคือนักเตะบาดเจ็บ ก่อนหน้านั้น JK ประกาศที่จะวางมือเมื่อจบฤดูกาลนี้ก็เป็น ประเด็น Talk of the Town มาทีหนึ่งแฟนลิเวอร์พูลบางคนถึงขนาดว่า คือตำหนิ JK ว่าทำไมออกมาพูดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวทีมก็แพ้แตกอย่างมากก็ได้แค่คาราบาวครับ คือกลายเป็นดูแคลนทีมรักของตนเองไป ผมก็แปลกใจกับแฟนบอลประเภทนี้เหมือนกันนะ คือมองบวกไม่เป็นเลยหรือยังไงผมก็ไม่ทราบได้ แต่ก็นั่นแหละมันเป็น ความรู้สึกของแต่ละคนมันบังคับกันไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ยังอยากให้ทุกคน ถ้าคุณเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ จงให้เกียรติสโมสรและให้เกียรติ JK ด้วย ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับทีมมาเขาทุ่มเทสรรพกำลังแรงกายแรงใจเพื่อทีมมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจะประกาศวางมือเขาก็ยังเว้นช่องว่าง เว้นระยะให้สโมสรเนี่ยได้หาตัวตายตัวแทน แล้ววันนี้ผมก็เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคน รวมถึงผมด้วยนะครับ ก็อาจจะมีอาการกระดีกระดาบ้าง เพราะว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ผู้สื่อข่าวเรียกว่าเป็น tier ต้นๆของโลกเนี่ย ก็รายงาน confirm official ว่า ลิเวอร์พูลล็อกเป้าชาบีอลอนโซเป็นผู้จัดการทีม ตัวแทนของ JK หมายเลข1เลยนะครับ เป็นอันดับ1เลย ส่วนโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชของไบเยิร์นมิวนิกก็เหมือนได้ข้อสรุปแล้วว่าจะอยู่ด้วยกันแค่จบฤดูกาลนี้นะครับ พอทูเคิลถูกปลด JK ลาออก ทั้งสองทีมมันก็เคยเป็นอดีตทีมของ ชาบีอลอนโซ นะครับ แต่ถ้าพูดถึงสายใยความผูกพันความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยนะครับ ดูจากบทสัมภาษณ์หลายๆครั้งของชาบี เราก็จะเห็นว่าลิเวอร์พูลมีแต้มต่อในเรื่องนี้อยู่ แต่ก็ยังประมาทเสือใต้ไม่ได้เนาะ นั่นคือประเด็น ที่ผมกำลังจะพูดว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ พวกเรามีความกังวลหรือแอบคิดไปได้ว่าเฮ้ย นักเตะจะจิตตกหรือเปล่าวะฟอร์มกำลังดีๆนะครับพุ่งทะยานขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงแบบหล่อๆนำหน้าทั้งปืนใหญ่และแมนซิ ทั้งที่บางช่วง ตัวหลักบาดเจ็บเอาเด็กลงเอาตัวสำรองลงแต่ก็เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเอาละเกมนี้วันแพ้อาร์เซนอลมันก็เป็นเกมหนึ่งเกมที่มันก็แพ้ได้ถูกไหมครับเล่นไม่ดีด้วยไปเล่นบ้านเขาด้วยแล้วอาร์เซนอลเขาก็พกความอาฆาตจากเกม FA คัพมาก่อนด้วยเขาก็เอาคืน มันก็สมน้ำสมเนื้อทีมที่ดีกว่าก็ย่อมชนะ แต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ เอาชนะเชลซีได้ นะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์มโหฬารด้วย เพราะนั้นถ้าเรามองตรงนี้ แล้วก็ยังคิดว่านี่มันคือปีสุดท้ายของ JK กับสโมสร ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของไอ้พวกตัวสำรองแล้วแหละ นะครับ ใครจะเจ็บก็เจ็บไปเหมือน JK บอกนะ ตราบใดที่ลิเวอร์พูลยังสามารถจัดตัวผู้เล่น 11 คนลงแข่งได้ บวกกับตัวสำรองอีกเล็กน้อยเนี่ย ลิเวอร์พูลพร้อมเดินหน้าต่อ แม่ฟังแล้วแม่งโคตรแบบ เอาสิ เอาสิมึงจะมาพลาก อาการบาดเจ็บนักเตะกูไปสักกี่คนแต่กูยังมีนักเตะคนอื่นๆที่ยังลงเล่นได้ยังแข่งได้นะครับหลายคนคงทราบแล้วนะครับลิเวอร์พูลเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มหลักๆเลยก็ เทรนต์อาร์โนก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่โดมินิกโซบอสไลก็ยังไม่ได้กลับมาซ้อมยังไปนั่ง stream เกมอยู่ ก็มาเพิ่มเติมเป็นอาริซอนนะครับก็ ดีไม่ดีทั้งเทรนต์กับอาริซอนเนี่ยเผลอๆกลับมานู่นแหละช่วงปลายเดือนมีนาคมนู่นในสิ่งที่ผมมองนะคาดเดา จากข้อมูลหลายๆข้อมูลผมมองแบบนั้น นอกจากนั้นในเกมล่าสุดที่ชนะคู่แข่งมาก็มีทั้งโชต้าทั้งเคอร์ติสโจนโชต้าอาจจะดูว่า พักประมาณสักเดือนกว่า2เดือนผมมองว่าทั้งโจนส์และโชต้าเนี่ยอาจจะกลับมาช่วงเมษาถ้าไม่มีอะไร แทรกซ้อนนะถ้าไม่มีอะไรแทรกซ้อนช่วงเมษา ซึ่งก็ยังหวังว่าช่วงนั้นลิเวอร์พูลจะยังอยู่ในเส้นทางที่ดี เคอร์ติสโจนส์โอเคแหละ ถามว่าเสียเขาไปเนี่ยผมเสียดายผมก็แอบเสียดายฟอร์มการเล่นของเขาปีนี้ที่มันโดดเด่นขึ้นมากำลังดีๆแล้วมาบาดเจ็บแล้วรู้สึกจะเป็นเจ็บกระดูกข้อเท้าด้วยของเคอร์ติสโจนส์นะครับ ก็ อันนี้ต้องตามต่อแต่ส่วนตัวผมมองว่าโจนส์อาจจะกลับมา แข่งได้เนี่ย ภายหลังโชต้านะในมุมมองของผมและอีกอย่างแดนกลางขาดเคอร์ติสโจนส์ไปหนึ่งเนี่ยผมยังมองว่าลิเวอร์พูลยังมีตัวให้เลือกพอสมควร ขอแค่ โดมินิกโซบอสไลหาเจ็บ เอนโดอเล็กซิสกาเฟนแบกต้องเร่งรีดฟอร์มหน่อยนะครับฮาวิเอเลียตก็ยังอยู่แล้วก็ยังมีเจมส์แมคคอนเนลดาวรุ่ง นะครับบ๊อบบี้คลาร์กพวกนี้พร้อมที่จะขึ้นมาเติมเต็ม ในตำแหน่งของโจนส์ที่เจ็บไปนะครับก็ยังไม่เท่าไหร่แดนน่า นะครับโชต้าเจ็บเนี่ย ล่าสุดก็มีข่าวว่าทั้งนูนเยสแล้วก็ ซาร่า ไม่ชัวร์ใช้คำว่าไม่ชัวร์ไม่ใช่ว่า เจ็บแบบเจ็บหนักเหมือนโชต้าอะไรพวกนั้นนะครับแต่ใช้คำว่าไม่ชัวร์คำว่าไม่ชัวร์นี่คือ อาจจะฟิตทันแล้วลงเล่นตัวจริงเลยหรือ JK ไม่อยากเสี่ยง นะครับเพราะว่าอย่างนูนเยสเนี่ยเมื่อ เกมไหนอะที่ชนะอาร์เซนอลใน FA ครับหรือเกมไหนที่แบบแข่งจบแล้วมีปัญหาเรื่องเท้าบวม นะครับอันนั้น JK ก็พัก ก็เท่านั้นเอง อาการมันก็ประมาณนั้นกล้ามเนื้อตึงๆซาร่าเองก็เหมือนกันอาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนบ้าง นะการวิ่งการเคลื่อนที่มันรู้สึกมีอะไรผิดปกติเหมือนรถยนต์รถ จักรยานยนต์อะเราขี่ไปมีเสียงอะไรหรือว่าอาการมันไม่ไหลลื่นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรักษาแล้วนะครับมันต้องตรวจเช็คแล้วแต่ถ้าตรวจเช็คแล้วปรากฏว่ามันไม่มีอะไรรุนแรง ก็อาจจะเห็น ทั้งนูนเยสและซาร่า ในสนามหรืออย่างแย่สุด ถ้าให้ผมเดา JK เดาใจบอสเนี่ยผมมองว่าทั้งดาวินและซาร่าน่าจะมีชื่ออยู่ที่ข้างสนาม นะครับหรือบางคนอาจจะไม่มีชื่อเลยแต่ผมเชื่อว่า ทั้งซาร่าและนูนเยสจะต้องมีชื่อหรืออย่างน้อยที่สุดอยู่ในสนามอยู่ข้างสนามเป็นตัวสำรอง แล้วก็อาจจะถูกส่งลงมาถ้าเกิดสถานการณ์ ผลการแข่งขันมันไม่ดีแต่ถ้าเกิดผลการแข่งขันมันดี ก็อาจจะไม่ต้องลงเลยนะเรียกว่าใส่ชื่อขู่มาก่อน เป็นไปได้ นะครับเพราะว่าเกม คืนนี้จบลงลิเวอร์พูลก็มีคิวเล่นนัดชิงคาราบาวครับกับเชลซีในวันอาทิตย์ ซึ่งนั่นก็ถือว่าสำคัญเพราะ แฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็ใช้คำว่าอยากจะลุ้นอีก4แชมป์อีกสักครั้งหนึ่งอะส่งท้ายบอส อ่ะเพราะนั้นให้เดานะครับ11ผู้เล่นตัวจริงคืนนี้นะ ในมุมมองของผมนะครับ1ผู้รักษาประตูคีวินคิลเลเฮอร์ 2ตำแหน่งถัดมาคือ back four ซ้ายเนี่ยผมเชื่อว่า JK จะเอา โจโกเมสลง นะครับจะเอาโจโกเมสลง ลอบโบนั่งไปก่อน นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่จองไป คู่เซนเตอร์ผมเชื่อว่าจะเป็นเจเรควันซ่าจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ พักฟันไดครับ นะเพราะว่าตัวหลักๆทั้งกองกลางกองหน้าเนี่ยมันเจ็บไปหลายคนแล้วเพราะนั้นแนวรับฟันได้เป็นตัวหลัก เป็นกัปตันทีมด้วยเพราะนั้นนัดชิง นัดชิงคาราบาวครับมันไม่ควรจะ พลาด เพราะนั้นมีสิทธิ์ที่ JK จะเลือกคู่เซนเตอร์เป็นควันซ่ากับโกนาเต้ กองกลางวาตารุเอนโดจอง 1 2 อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจจะ หลุดเป็นตัวสำรองเพราะต้องการเก็บความฟิตไว้เจอกับเชลซีและต้องทนุถนอมพวกกองกลางเพราะนั้นแดนกลางเราอาจจะเห็น 3 ประสานเป็นวาตารุเอนโด ไรอันกราเฟนแบกและฮาวิเอเลียต ผมเชื่อว่า 3 ประสานแดนกลางจะออกมาแบบนี้ ขัดใจแฟนลิเวอร์พูลแน่นอน เพราะ JK ต้อง safety แล้วก็ต้อง rotation เพื่อรักษาสภาพนักเตะให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมนัดชิงด้วย เกมคืนนี้ก็สุดสำคัญเพราะแมนซิตี้ไล่มาแล้วเหลือแต้มเดียว อาร์เซนอลก็ตามหลังอยู่แค่ 2 แต้มด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน แถมประตูได้เสียตอนนี้อาร์เซนอลบวก 36ลิเวอร์พูลบวก 35 แมนซิตี้บวก 32 สูสีกันไปหมด พลาดไม่ได้ ต้อง 3 แต้มเต็มที่แอนฟิลด์เหนือลูตันเท่านั้น มันจะลูตันลูตันคืนนี้ต้องทะลวง นะครับ ส่วนอเล็กซิสเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแดนกลางกองหลังก็อาจจะลงมา หรือถ้าฟิตเต็มถัง JK ก็อาจจะใส่มาเลยเอนโดอเล็กซิสกราเฟนแบกก็เป็นไปได้ แต่ผมเดาใจว่า คนที่จะออกสตาร์ตตัวจริงจะเป็นเอนโดเอเลียสแล้วก็ กราเฟนแบกก่อน แดนหน้าลุยดิอาสจองหนึ่งโคดี้กักโปมาแน่หนึ่ง อีกหนึ่งนี่แหละครับเป็นไข่ โอ้โห โชต้าเจ็บ นะครับ โชต้าเจ็บ ไอ้เจ้าหนูเบนโดกนี่ก็รู้สึกจะเจ็บ โมซาร่ากับดาวิน มันยังลูกผีลูกคนน่ะ แต่ผมเชื่อว่าซาร่านะมันน่าจะมีชื่อนะทุกคนเนาะ นะน่าจะมีชื่ออ่ะเพราะนั้นสามประสานแดนหน้า ผมว่าซาร่าน่าจะดีพอที่จะผ่านความฟิต ผมเดาเป็น ดีอาร์ส โคดี้กักโป แล้วก็โมซาร่า นี่คือ11ผู้เล่นตัวจริงคืนนี้ที่จะพาหงแดงกระชาก 3 แต้มเต็ม คาบ้านให้ได้3แต้มเต็มคาบ้านนะ ฟังให้ดี <laughs> อ่ะลุ้นกันไปครับ หวังว่าจะสมหวังแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาว่ากันกับคลิปพูดคุยหลังเกม ผมคงไม่ได้ตื่นมาพากย์นะพรุ่งนี้มีงานเช้าด้วย Never give up ครับ You will never walk alone.